มิงหญิงสาววัย 28 ปี ที่เติบโตในครอบครัวที่ยากจน แต่เธอฝันที่จะเป็นผู้หญิงหรูหราและไฮโซ เธอฝันมาตลอดว่าถ้าได้ทำตัวเหมือนคนรวย ชีวิตจะดีขึ้น ทุกครั้งที่เธอเดินในหมู่บ้าน เธอจะใส่เสื้อผ้าราคาแพง แต่เป็นของมือสอง แต่เธอไม่เคยยอมรับความจริง และมักจะอวดรวย ท่ามกลางคนในหมู่บ้านเสมอ จนวันหนึ่ง เธอพบกับบอย ชายหนุ่มวัย 35 ปี ผู้ชายที่ดูเหมือนจะมีทุกอย่าง รถหรู บ้านหรู และงานที่ดี บอยเริ่มพาเธอไปเที่ยวในสถานที่หรูหรา ทั้งหมดที่มิ้งอยากมีในชีวิต แต่สิ่งที่บอยให้เธอคือความหลงใหล ในชีวิตที่เธอคิดว่าเป็นสวรรค์ มิ้งเริ่มคบกับบอย และเอาชีวิตของเขามาเป็นของตัวเอง เธออวดรวยในหมู่บ้านเสมอ พวกคุณไม่เข้าใจหรอก เธอมักจะพูดกับคนในหมู่บ้าน ดูถูกคนอื่นที่ไม่มีเงินเหมือนเธอ มักทำตัวเหมือนมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ โดยไม่รู้ว่าเธอกำลังหลอกตัวเอง และทำร้ายคนอื่นไปพร้อมกัน ทุกอย่างดูเหมือนจะดี แต่ความจริงของบอยกลับถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อ มิงรู้ว่าเขามีเมียมีลูกอยู่แล้ว และเขายังมีผู้หญิงอีกหลายคนที่คบอยู่ ในที่สุดมิงต้องเผชิญหน้ากับความจริงว่า ความรักของเธอ ไม่ใช่สิ่งที่เธอเคยคิดว่าจะสมบูรณ์แบบ แต่เป็นเพียงแค่การหลอกลวงเท่านั้น มิงทะเลาะกับบอยอย่างรุนแรง และเมื่อบอยรู้ว่าเธอรู้ความจริง เขาก็ไล่เธอออกจากคอนโด ที่เขาเคยให้มิงอยู่ เขาบอกว่าเธอไม่คู่ควรกับชีวิตแบบนี้ มิงต้องกลับไปอยู่ที่บ้านเดิมในสภาพที่ไม่มีอะไรเลย มิงกลับมาอยู่ที่บ้านเก่า ในหมู่บ้านเล็ก ๆ ที่เคยคิดว่าเธอไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว ชีวิตที่เคยอวดรวยและดูถูกคนอื่น กลับกลายเป็นชีวิตที่ว่างเปล่า และความเหงาที่เธอไม่เคยคิดจะต้องเจอ คนในหมู่บ้านเริ่มนินทามิงอีกครั้ง เมื่อเธอกลับมาไม่เหลืออะไร ทุกคนเริ่มพูดถึงความโอหังที่เธอเคยแสดงออกเมื่อก่อน เห็นไหมล่ะ คนที่อวดรวยก็ไม่มีทางรอด คนในหมู่บ้านพูดถึงมิงด้วยคำพูดที่เจ็บแสบและเยาะเย้ย มิงรู้ดีว่าเธอทำผิด เธอเคยคิดว่าการอวดรวยจะทำให้เธอได้รับการยอมรับจากคนอื่น แต่ตอนนี้เธอกลับรู้ว่าการดูถูกคนอื่น ไม่ได้ทำให้ชีวิตเธอดีขึ้น แต่กลับทำให้เธอสูญเสียทุกอย่าง สุดท้ายมิงต้องใช้ชีวิตอย่างเงียบๆในหมู่บ้านที่เธอดูถูก เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่จากศูนย์ และไม่มีใครเหลือให้เธอพึ่งพานอกจากตัวเอง